สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหมิวอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยม.4 และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในวรรณคดีเรื่องมหาชาติ หรือมหาเวสสันดรชาดกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับครั้งที่แล้วที่ครูหมิวสอนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของมหาชาติ ยังจำกันได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูหมิวจะนำนักเรียนเข้าสู่เนื้อเรื่องของชาดกทั้งหมด 13 กันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าทั้ง 13 กันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ กันที่ 1 กันทศพร 2. กันหิมพานต์ 3. กันทานกัน 4. กันวนประเวศ 5. กันชูชก 6. กันจุลพล 7. กันมหาพล 8. กันกุมาร 9. กันมัทรี 10. กันสักกะปับ 11. กันมหาราช 12. กันฉอกษัตริย์ และ 13. กันนครกันค่ะ เรามาเริ่มที่กันแรกนะคะ กันทศพร ทศแปลว่า10พรก็คือพร ทศพรก็คือพรทั้งหมด 10 ประการของพระนางผุสดีนะคะ ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระอินทร์ เมื่อพระนางผุสดีเนี่ยต้องจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ พระอินทร์จึงประทานพรให้ทั้งหมด 10 ประการได้แก่อะไรบ้างนะคะ 1. ขอให้เกิดในกรุงมัทราชแคว้นสีพี 2. ขอให้ดวงตาสีดำประดุจตาลูกเนื้อทราย 3. ขอให้คิ้วโก่งเหมือนสร้อยคอนกยูง 4. ขอให้มีพระนามเดิมว่าผุสดี 5. ขอให้มีพระโอรสที่มีชื่อเสียง 6. ขอให้พระครรภ์งามไม่ป่องนูนเหมือนสตรีสามัญ 7. ขอให้พระถันเปล่งปลั่งไม่ยานคล้อย พระถันก็คือนมนะคะ 8. ขอให้เส้นผมดำขลับตลอดทั้งชาติ 9. ขอให้ผิวพรรณละเอียดประดุจทองคำบริสุทธิ์ และ 10. ขอให้ได้ปลดปล่อยนักโทษที่ต้องอาญาประหาร และทั้งหมดนี้ก็คือพรทั้งหมด 10 ประการของพระนางผุสดีในกันทศพรค่ะ กันที่ 2 กันหิมพานต์ก็คือป่าหิมพานต์นั่นเอง เมื่อพระนางผุสดีลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ได้เป็นธิดาของกษัตริย์มัทราช และเป็นพระมเหสีของพระเจ้ากรุงสนชัย แห่งแคว้นสีพี และมีพระโอรสก็คือพระเวสสันดร และในขณะเดียวกันก็มีช้างวิเศษที่ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ชื่อว่าช้างปัจจัยนาเคน เกิดมาพร้อมกับพระเวสสันดร และยังเป็นช้างคู่บารมี พระเวสสันดรใฝ่ใจในการให้ทาน เมื่อครองราชสมบัติและอภิเษกกับพระนางมัทรีจึงตั้งโรงทานทั้งหมด 6 แห่ง ต่อมามีพราหมณ์จากเมืองกลิงคราชมาขอช้างปัจจัยนาเคน พระเวสสันดรจึงยกให้ ทำให้ชาวเมืองโกรธมาก และเรียกร้องให้พระเจ้ากรุงสนชัยลงโทษพระเวสสันดร พระเจ้ากรุงสนชัยจึงเนรเทศพระเวสสันดรไปจากเมือง พระเวสสันดรจึงมีจิตตั้งมั่นที่จะเดินทางไปบำเพ็ญที่ป่าหิมพานต์นั่นเองค่ะ ต่อมากันที่ 3 กันทานกัน ทานคือการให้ พระเวสสันดรได้บำเพ็ญทานครั้งยิ่งใหญ่ก่อนออกเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์ คือสัตตสดกมหาทาน ทานที่ยิ่งใหญ่ 7 อย่าง อย่างละ 700 ได้แก่ ช้าง ม้า โคนม รถ ทาสหญิง ทาสชาย และสตรีชั้นสูง จากนั้นจึงพาพระนางมัทรี พระกันหาและพระชาลี ทูลลาพระเจ้ากรุงสนชัย และออกเดินทาง ในระหว่างทางมีพราหมณ์มาขอรถและม้าทรง พระองค์ก็ทรงบริจาคให้จนหมด พระเวสสันดรจึงอุ้มพระชาลี พระนางมัทรี อุ้มพระกันหา และเดินเท้าเข้าสู่ป่านั่นเองค่ะ และกันที่ 4 กันวนประเวศ กล่าวถึงการเดินทางของพระเวสสันดรไปยังเขาวงกต ได้พบกับเจ้าเมืองเจตราช เจ้าเมืองเจตราชขอให้พระเวสสันดรขึ้นปกครองเมืองเจตราช แต่พระเวสสันดรปฏิเสธ เพราะตั้งใจที่จะไปบำเพ็ญในเขาวงกต เจ้าเมืองเจตราชเลื่อมใสศรัทธาในความตั้งมั่น จึงให้พรานเจตบุตรเป็นผู้ดูแล ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนพระเวสสันดรที่เขาวงกตค่ะ ต่อมากันที่ 5 กันชูชก ชูชกเป็นขอทาน เร่ร่อนขอทานจนมีเงินเยอะ และกลัวว่าจะเป็นอันตราย จึงนำไปฝากเพื่อนไว้ แล้วก็ไปขอทานต่อ เมื่อกลับมาเพื่อนก็ได้นำเงินของตนเองไปใช้จนหมดแล้ว เพื่อนจึงยกลูกสาวชื่อว่านางอมิตดาให้เป็นภรรยา นางอมิตดาดูแลชูชกเป็นอย่างดี จนพราหมณ์คนอื่นอิจฉาชูชก กลับไปดุด่าภรรยาของตน บรรดาภรรยาไม่พอใจที่นางอมิตดาเป็นต้นเหตุทำให้ถูกสามีต่อว่า จึงรวมตัวกันไปต่อว่านางอมิตดา นางอมิตดารู้สึกเสียใจและอับอายเป็นอย่างมาก จึงกลับมาบอกชูชกว่าจะไม่ทำงานอะไรอีกต่อไป ต้องหาทาสมาให้นาง ไม่เช่นนั้นนางจะไม่อยู่ด้วย เทพเจ้าจึงดลใจให้นางอมิตดาแนะนำชูชกให้ไปขอพระกันหาและพระชาลีมาเป็นทาส ชูชกจึงต้องจำใจไปขอพระกันหาและพระชาลีตามที่นางอมิตดาบอกนั่นเองค่ะ ต่อมากันที่ 6 กันจุลพล ชูชกเดินทางไปพบพรานเจตบุตร และหลอกลวงว่าเป็นคนของพระเจ้ากรุงสนชัย นำพระราชสารมาถวายพระเวสสันดร พรานเจตบุตรหลงเชื่อ จึงพาไปยังต้นทางที่จะไปอาสมของพระฤาษีค่ะ และต่อด้วยกันที่ 7 กันมหาพล ชูชกเดินทางไปถึงอาสมของพระอัจจุตฤษีและหลอกลวงว่าเคยรู้จักพระเวสสันดรมาก่อน จะมาเยี่ยมพระเวสสันดร ฤาษีหลงเชื่อจึงให้พักแรม1คืน และรุ่งเช้าก็อธิบายเส้นทางไปยังอาสมของพระเวสสันดร จากนั้นชูชกก็ออกเดินทางค่ะ มาถึงกันที่ 8 แล้วนะคะ กันกุมาร ชูชกเข้าไปขอสองกุมาร พระเวสสันดรก็ประทานให้ เมื่อสองกุมารรู้ความจริงจึงหนีไปซ่อนที่สระบัว พระเวสสันดรออกตามหาและอธิบายให้สองกุมารเข้าใจ สองกุมารจึงขึ้นจากสระบัว ชูชกพาทั้งสองออกเดินทาง ด้วยเกรงว่าพระนางมัทรีจะกลับมาจากหาผลไม้แล้วจะเสียการค่ะ ตามด้วยกันที่ 9 กันมัทรี เมื่อชูชกพาสองกุมารออกเดินทางแล้ว เทพทั้งปวงก็เกรงว่าพระนางมัทรีจะกลับมาทันตามหาสองกุมาร พระอินทร์จึงให้เทวดา3องค์ แปลงกายลงมาเป็นเสือและราชสีห์ให้ไปขวางทางเดินของพระนางมัทรี ส่วนพระนางมัทรีรู้สึกทุกข์ใจจึงรีบเก็บผลไม้และออกจากป่า แต่มาพบสัตว์ทั้งสามจึงไม่สามารถออกไปได้ พระนางจึงวิงวอนขอทาง จนพบค่ำทั้งสามจึงหลีกทางให้ เมื่อมาถึงอาสม พระนางตามหากุมารแต่ไม่พบ จึงไปถามพระเวสสันดร พระเวสสันดรเกรงว่าถ้าบอกไปพระนางมัทรีต้องเสียใจมากเป็นแน่ จึงแสร้งพูดแสดงความหึงหวงที่นางกลับมามืดค่ำ ทำให้พระนางมัทรีเจ็บใจและคลายความเศร้าลง นางตามหาสองกุมารจนร้องไห้เป็นลมสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมา พระเวสสันดรจึงเล่าให้ฟังว่ายกสองกุมารให้กับพราหมณ์เฒ่าไปแล้ว พระนางจึงชื่นชมกับมหาบริจาคทานของพระเวสสันดรครั้งนี้ค่ะ ต่อมากันที่ 10 กันสักกบับ สักกะแปลว่าพระอินทร์ บับแปลว่าตอน จึงหมายถึงตอนของพระอินทร์ พระอินทร์เมื่อเห็นว่าพระเวสสันดรยกพระกัณหาและพระชาลีให้แก่ชูชกไปแล้ว กลัวว่าถ้ามีคนมาขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็จะยกให้อีก พระอินทร์จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่ามาขอพระนางมัทรีและฝากพระนางมัทรีไว้ให้อยู่ปรนนิบัติพระเวสสันดรดังเดิมค่ะ ต่อมากันที่ 11 กันมหาราช ชูชกพาสองกุมารเดินหลงเข้าไปในเมืองของพระเจ้ากรุงสนชัย เมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยเห็นสองกุมารและจำได้ว่าเป็นหลานของตน จึงไถ่ตัวสองกุมารจากชูชก และจัดอาหารเลี้ยงขอบคุณชูชก ชูชกเป็นคนโลภมาก กินเยอะจนท้องแตกตาย จากนั้นทั้งสองกุมารจึงขอให้พระเจ้ากรุงสนชัยไปรับพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกลับพระนครค่ะ และกันที่ 12 กันฉอกษัตริย์ ฉอ แปลว่า 6 คือทั้ง 6 กษัตริย์ได้แก่ พระเจ้ากรุงสนชัย พระนางผุสดี พระเวสสันดร พระนางมัทรี พระกัณหา และพระชาลี ได้เจอหน้ากันอีกครั้ง ก็ร้องไห้ด้วยความดีใจจนเป็นลมสลบไป จากนั้นพระอินทร์จึงดลบันดาลให้เกิดฝนโบกขรพรรษขึ้น เมื่อฝนโบกขรพรรษตกลงมาโดนตัวทั้ง 6 พระองค์ จึงตื่นขึ้นมานั่นเองค่ะ และสุดท้ายกันที่ 13 นครกัน คือทั้ง 6 กษัตริย์ได้กลับพระนครและอยู่อย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนี้เรื่องมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกยังกล่าวถึงความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของบุคคลในมหาชาติได้แก่ พระเวสสันดรกลับชาติมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระเจ้ากรุงสนชัยกลับชาติมาเกิดเป็นพระเจ้าสุทโธทนะ พระนางผุสดีกลับชาติมาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายา พระนางมัทรีกลับชาติมาเกิดเป็นพระนางยโสธราพิมพา พระชาลีกลับชาติมาเกิดเป็นพระราหุล พระกันหากลับชาติมาเกิดเป็นนางอุบลวรรณาเถรี ชูชกกลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต นางอมิตดากลับชาติมาเกิดเป็นนางจินจมานวิกา พระอจุตฤษีกลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตร และพรานเจตบุตรกลับชาติมาเกิดเป็นพระฉันนะเถระค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อเรื่องของมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกทั้งหมด 13 กัน ถือว่าเป็นวรรณคดีที่มีความสำคัญในด้านพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้ครูหมิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ